โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ เย็ดเคดูของผมนะครับ ของโคตรกากเลยนะครับนะระเบิด 70M นะครับ70 ล้านเลยนะครับระเบิดอ่ะดูของแบบ ของขั้นแรกอะครับเนี่ยของขั้น2ของขั้น2ของขั้นแรกนะครับโคตรกากเลยนะครับยังไม่ได้ทำม่วงนะครับอันนี้คือยังไม่ทำม่วงนะครับ อันผมแนะนำเลยนะครับอาชีพนี้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับเอาไปล่าบอสล่าได้ ประมาณต้นกระดานและกลางกระดานผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับถ้าใครสนใจตัวนี้ไปดูในเพจได้นะครับผมขาย1,000 กว่าบาทนะครับ <laughs> โคตรถูกนะ โอเคนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับกับอาชีพที่ งบน้อยแต่ต่อยหนักนะครับโอ้โห damage นี้สุดจัดมากนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปเทียบกับมองดูนะครับมองนี่ของน่าจะหลายพัน M แต่ไม่ได้นะครับทำ damage ไม่ได้นะครับนะ เนาะโอเคครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีออฟตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ใส่เป็นโลชาก็ได้นะครับ <laughs> นะ ก็หาเป็นของโบราณใส่ตัวนี้อันนี้เป็นเสื้อพระนะครับเสื้อพระไม่ได้อัพขั้นเลยนะครับออฟนี่ไม่ตรงสายด้วยนะครับ นะไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับได้มาจากตัวไหนนะครับได้มาจากเสื้อเขียวตัวนี้นะครับ เสื้อผ้าตัวนี้นะครับ เลือดเพื่อนๆต้อง 350,000เท่านั้นนะครับนะมันถึงจะคุ้มใส่เสื้อตัวนี้เพราะว่า ทุกๆ200แต้มไอ SP อะครับมันจะเพิ่ม1 ATK นะครับ ไล่ไปเลยนะครับเลือดผมอยู่ประมาณ4เกือบ500,000นะครับ น่าจะ500,000แหละ เสื้อคลุม รองเท้าตัวนี้นะครับดีที่สุดแล้วนะครับมันจะเพิ่ม SP นะครับเยอะมากนะครับแล้วก็ HP นะครับ จัดเลยนะครับตัวนี้ ที่เด็ดเลยนะครับ <laughs> ประดับผมนี่ <laughs> สุดจัดนะครับ นะตัวนี้ยังไม่มีออฟเลยนะครับอันนี้คือของแบบบ้านๆนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อนจะได้ทำตามได้นะครับหมวกใส่หมวกม้าขาวแล้วกันนะครับ หน้ามันจะมีหน้า ไอ้ที่มันวางขายในตลาดนะครับหามาใส่นะครับ ปากใส่เป็นปากไอ้กิจกรรม ตีไอ้บอส 8% ก็ได้นะครับหลังก็เช่นกันนะครับหางเรือนะครับ นะ status ที่ผมอัพนะครับผมจะลงเป็นใน VIT นำนะครับ VIT นำเลยนะครับ ที่เหลือผมก็ลงเป็น strength ถ้าใคร strength เยอะก็เอามาลง INT นะครับของผม strength น้อยนะครับก็ลงเลยลง strength เยอะกว่า INT นะครับ DEX หน้าหลังให้มันได้120นะครับแต่ผมน่าจะเลยแล้วแหละ <laughs> Rune ไม่มีนะครับ rune ผมมีน้อยมากนะครับ เห็นไหม rune มี3อันเองนะครับนี่ rune ผม เท่านี้นะครับ ฝังอาวุธก็มีแต่เสื้อการ stun นะครับ ส่วน rune นะครับ rune เป็น rune ตันนะครับ ผมก็อัพปัจจุบันนี้ผมบอกไว้เลยว่า 90% ทุกคนตันหมดแล้วนะครับ rune สบายนะครับกดทีเดียวตู้มเลยนะครับสัตว์เลี้ยงเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงกิจกรรมนะครับมันจะได้เลือด 5% นะครับ หามาใส่นะครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าสมุดผมเยอะนะครับไม่นะครับ สมุดพอดีนะครับ 35,000 กับ ATK 1,500 พอดีนะแฟร์ก็อยู่ประมาณ 10% นะครับ นะของแบบบ้านๆอย่างนี้ระเบิดโอ้โหระเบิด 70M นี่ไม่ธรรมดานะครับ นะบางอาชีพยังไม่ถึงเลยนะครับนะบางอาชีพนี้ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไอ้ปลาหุ่นดูนะครับว่ามันจะกี่ M ปลาหุ่น 20M เลยนะครับเฮ้ยระเบิดแถมปึ้ม 80M นะครับเฮ้ยทำไมมันแรงกว่าเมื่อกี้อะ <laughs> นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะทำไมมันแรงกว่าเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็เป็น status ที่ผมอัพนะครับ เฮ้ยเป็นไอ้ skill ต้องขออภัย นี่นะครับที่ผมอัพ skill นะ เพื่อนๆจะอัพตามผมก็ได้หรือเพื่อนๆจะอัพแบบของเพื่อนๆก็ได้นะครับมันอัพได้หลายแบบนะครับ ใครอัพแบบไหนก็ได้นะครับที่จริง skill นี้มันต้องอัพ20นะ ผมอัพผิดครับ <laughs> นะ ผมน่าจะอัพผิดแหละ เนี่ย skill เนี่ยต้องอัพ20นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเท่านี้ก็พอนะ skill นี้อย่าลืมอัพนะครับตัวเนี้ยเราจะเสียเงิน505เพนเซนีนะครับเพื่อจะได้ damage อีก 50% คุ้มมากนะครับ skill เนี่ยแต่เราต้องเสียเงินนะถึงจะแลกกับ damage ที่แรงมากนะครับ มันอยู่ได้180นาทีอยู่นานอยู่นะครับ คลาส4นะครับมี skill ไหนน่าสนใจนะครับคลาส4ก็เป็น skill ของคลาส4เลยนะครับที่น่าสนใจนะที่ผมเอามานี่นะครับนี่นะครับเป็น skill ระเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะอัพระเบิดได้เพื่อนๆต้องอัพ skill นี้ก่อนนะครับ ให้เต็มนะครับ หุ่นอัพไว้แค่1ก็พอนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ นี่ skill ระเบิดที่เด็ดของเราไม้ตายนะครับอันนี้ต้องโยนหุ่นก่อนนะครับ step นะครับเพื่อนๆต้องขี่หุ่นก่อนนะถ้าเพื่อนๆขี่สัตว์เลี้ยงมัน จะโยนหุ่นไม่ได้นะครับต้องขี่หุ่นก่อน นี่หุ่นตรงนี้นะครับ เนี่ยต้องขี่ตัวนี้ก่อน จากนั้นเพื่อนๆก็ระเบิด แล้วเพื่อนๆก็ เอ้ยโยนหุ่นก่อนแล้วก็ระเบิด นะครับ เฮ้ย หรือว่ามานาต้องเต็มวะเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับเดี๋ยวผมลองก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปซื้อไอ้ มันคล้ายๆวาตารุหรือเปล่านะมานาเต็มอ่ะอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ อาชีพไอ้พ่อค้านี่นะครับไม่แน่ใจว่ามันเหมือนวาตารุไหม เพราะผมชอบพ่อค้าอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ต้องเดินไปร้านค้านะครับกดเลยนะครับเนี่ย <coughs> กดร้านค้าขึ้นมาเลยนะครับ skill ไหนนะครับ skill นี้นะครับ เนี่ย skill นี้นะครับ up ให้เต็ม5นะครับมันจะกดร้านค้าขึ้นมาทุกที่บนโลกนี้นะครับ กดได้หมดนะครับ เอามาไว้ได้ละ หรือว่ามันต้อง up เต็มนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะ up ผมว่าน่าจะต้องมานาเต็มนะถึงจะระเบิดแรงนะครับ อ๋อใช่แล้วครับ เฮ้ยเหมือนกับวาตารุเลยอะ ผมคิดที่จริงผมคิดว่าไอ้ พ่อค้านี้มัน มานาหรือเลือดลด มัน damage เท่าเดิมไม่ใช่นะครับเฮ้ยความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ยสำหรับผมนะเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้นะครับแต่ผมนี่เพิ่งรู้นะครับ นึกว่ามันจะไม่เหมือนวาตารุนะครับเหมือนกันเดะเลยนะครับ เป็น 87M นะครับเออแรงแรงแรงโพด <laughs> โอเคก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆงงตรงไหนก็ เม้นบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมถ้าว่างผมจะไปตอบนะครับ น่าจะเป็นอาชีพที่แบบมันมากเลยนะครับและอีก skill หนึ่งนะครับ เป็น skill ไวล่ามินินะครับ นี่เอาไวล่ามินินะเป็น rifle sniper นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับ นี่เลเซอร์ยิง โอ้ ดอกละ 5M เลยนะครับเฮ้ยมันแรงนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นนะครับ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ